สู่ข้างบ้าลังสวัสดีครับผม ผมสวัสดีครั้งวันนี้จะมาเล่น เบสวอร์ ไม่เข้า วันนี้มาแซะ มา มา มาช้า เราอยู่ที่ ออเรนสีอะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก
มา
สวัสดี เป็นได เป็นได เออ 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 เออเฟรม
เอามันก็ถ่ายสิ
เอ่อวิดีโอตาม เชฟหา บอกเลี้ยวคนดูศูนย์คน ยิงดอ ยกธง แดงดา เป็นมอมนี่แล้วเฮ็ดไหน น้องใส่สมัครหาอย่างก่อน
ใช่
เอามา
เดี๋ยวเลยไปก่อนเลย ไอ้มันมันเลย
เฟรมแบบล่วงทำไมมันเป็นแบบนี้
ใช้ภาษาอังกฤษบ่
ไม่ไม่ไม่ใช่
ตัวเลข อืมใช้ตัวเลข
เออ เข้าไปใน Google น่ะ
ใน Google
โอ้ย ต้องใส่เมลของ เออ ยกธง แดงโด
พี่เทเนี่ย
บ่เป็ดคนสิมาตีตะเนาะคนดูยังศูนย์คนอยู่เลยคุณเทลสินแดงดา เป็นไงเฟี้ยวฟ้าวและเจ้าจ้าวและเคี้ยวขาวใช่ไหมล่ะ
โอ้มึงไปซ้อมมาตอนไหน มา
พี่มาอย่างเก่า
D D U R ตามชื่อเกมเลย เออ
D U R ซะเนี่ยบอก
ตามชื่อเกมเลย
D U R เหรออีหยังอีก
กลับมา
D U R
จำไม่ได้หรอเอ้ยเรรรรรเฮลโลวันนี้เราจะมาสูตรเยี่ยมเตียง
เออ
โอเคแล้วก็ต่อบล็อกไป I have a เกียน I have a เกียน I have a เตียง อ๋อกินเตียง มันเห็นแล้วผมแล้วนะเนี่ย อ้าว อ้าว ชิบหาย กูเดินตกได้ไงวะ
ขอไปได้ผ่านหรือขอไปได้เว็บ ฮะ
มานี่
บอกก่อน
เอามาล่ะ ไม่ได้
เอาล่ะ
นี่นี่ ตรงนี้
เลยค่ะ
อันแรก แรก
อันแรก นี่ไหมเนาะ
เขามานี่แหละ อืม กูจะพูดอะไรดีล่ะ ชิบหาย เอ่
อันแรกเตี้ยบักลาบอดี
เอามา
นี่มันเป็นรูปจังซี่อ่ะอันแรก อันที่สอง
เออ ตาย คนดูเราก็ไม่มีเช่นเคยในเก็บ อ่ะ เหลือสองก้อนใช่เลย มันยังไม่เห็นเรานะ แล้วก็ ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปค่อยๆไป แล้ว มันไม่เห็นผมในคลิป มันเห็นแล้ว เทเลสินแมงดานะฮะ ธีรศิลป์แมงดา โอเค frame rate ไม่ร่วงเหมือนเมื่อวานสามสิบนาทีพอไม่ไม่ทันไม่ต้องดูนะฮะดูคลิปย้อนหลัง มันอยู่กันสองคนนะ โอเคเราอยู่คนเดียวเราก็ต้องกากเป็นธรรมดา และเอ่ม
มันบ่แม่นอันที่สอง
โอ้โหสวัสดีคุณดูหนึ่งคนนะครับถ้ามามีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย โอเคมันไม่เห็นเรามันก็ ไม่รู้ว่ามันจะพูดยังไง มันโง่แล้วกัน โอเคมาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย กดไลค์กดแชร์กด subscribe อยากเล่นด้วยว่ะเข้าเข้าเซิร์ฟไหนก็ได้ฮะเดี๋ยวมันก็เจอกันเอง โอเค โอเค
จะใส่อีเมลอ้าย
ก็ใช่ดิ
หูเนี่ยให้จั่งใด
โอ้สัตว์ไก่
อาจจะ
อืมสัตว์ไก่
มึงไม่เห็นกูเหรอ
สัตว์ไก่บึ้มมาละ บึ้ม
เห็นแล้ว เข้าไป เอาเร็ว มึงตายมึงตายอ่ะ มาไม่ทันมาไม่ทันนะฮะ โอเค <coughs> พี่มาใหม่เมื่อกี้ไม่ได้อ่านนะแก เป็นไง สีส้มไปแล้ว มึงตาย โอเค เดี๋ยว
โอ้ร้อย
เราไปแล้ว ขาย ผมรออยู่ โอเค โอเค สีส้มจ๋า มึงต้องตายนะจ๊ะ เดี๋ยวขอเล่นเกมนี้จบก่อน อะไรแล้วแล้วแล้วมันจะแหลกหา หาป้าอะไรเนี่ย กูจะตายอยู่แล้ว โอเค โอเค มึงตาย อ้าว โอเค โอ้ย มันแลกเคอ เดี๋ยวเราไม่ต้องเอาละ สงครามเตียงนะ โอเค ได้หมด หมดไทย
รายการนี้หมดไปแล้ว
จะบอกนะมึงหมดแล้วอ่ะ โอเคเราอยู่หนึ่งคนแล้วก็ แล้วก็จิบหายมันได้ฮะ เกือบไม่ถึง เกือบตกเกือบตก เกือบตกด้วยเด้อ มาฟาร์มที่นี่เลย ดีกว่า ได้แค่นี้หรอวะ ตก
แดงนะ
โอเคนะสีเราก็ปลอดภัย เหลือสีม่วง เหลือสีม่วง โอเคนะฮะ โอเค จบใจ ครับ รอจะแตกภายในไม่ช้านี้ก็ กำลัง ไอ้สีแดง อ่ามันเดินไปนู่นแล้วเหรอ มันนึกว่าสีผมมา เอียสีส้มมันแตกแล้ว ใจไหม ใจ อ่ะ โอเคนะ อ่ะ มึงตกไป อย่าคิดว่าจะเกรียนเตียงกูได้ เนี่ยฮะ โอเค ไม่มีคนดูนะ โอเค โอเค
ใช่ชอบปุย เดี๋ยวว่า
เราอาจจะแตกภายในเร็วๆนี้นะคะเพราะว่าเรา
รับเงิน
ไม่ได้อยู่กันเตียงมันก็ไปของเราเราก็ไปของมันนะฮะ
เป็นหญิงมารอ เดี๋ยวเธอว่างบักสอง นี่
อ้าว
นี่วะ
สีแดงไง
รออีดอกว่าบ้าง ถามว่า รอ
ไหนสีแดง กูหลงสี นี่ไง โอเคนะฮะโอ้โห โอเค เดี๋ยวเฟรมเลทล่วง สวัสดีคนดูหนึ่งคนด้วยนะฮะตอนนี้เนี่ยใช่ไหมตรงขายพีพี นี่ใช่ไหม ใช่ไหม ตรงขายพีพีนี่ใช่ไหมใช่ไหม โอเคนะฮะหนึ่งตาเราก็จะปิดเกมกันแล้วเย้
เอ้ยมันมาปุยไม่ดีกว่า มันจะปุยไม่ดีกว่า
โอเคนะคลิปนี้ต้องจบไปเพียงเท่านี้ไหม ฮะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ